EP 11 มาแล้วนะฮะคัมภีร์อัปเกรดไก่ EP 11 วันนี้จะมาเสนอความลับ อีกอย่างหนึ่งของการอัปเกรดตัวเองจากไก่เป็นผู้เล่นปกตินะฮะความลับที่ว่าคือเสียงครับบางคนไม่สนใจตรงนี้นะฮะเสียงในการใช้ skill แบบเนี้ย เนี่ยใช้ skill มันจะมีเสียงอะมันจะมีเสียงก่อนที่จะเกิดการโจมตีเนี่ยอย่างเสียงปืนเมื่อกี้มันจะมีเสียงก่อนนะฮะลองฟังดีๆนะฮะเสียงจะเกิดก่อนการโจมตีนะฮะเสียงจะเกิดตอนแอนิเมชันน่ะ นั่นแหละเสียงเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเห็นผมอยู่คนเดียวใช่ไหมจริงๆสมมุติถ้ามีสายหลอยอยู่ ไกลๆเรามองไม่เห็นเขา เขาจะยิงเราเราไม่รู้ตัวใช่ไหมฮะแต่ในเมื่อมันมีเสียง skill เนี่ย ก่อนใช้ skill เนี่ยมันจะมีเสียงทำให้เรารู้ตัวนะฮะอุยลองยิง T60 นี่ไงพอตั้ง T60 ปุ๊บได้ยินเสียงปุ๊บบินหนีก่อนเลยนะฮะ ลองนกมาเด้ นี่นกบินมาได้ยินเสียงนะฮะหนีก่อนเลยนะฮะรอดพ้นนะฮะคือถ้าได้ยินเสียงก่อนเนี่ย เราก็จะมีเวลาหนีทันนะฮะไม่งั้นยืนโง่ๆโดนนกโฉบนะฮะถ้าไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเพราะงั้นเล่นเกมนี้อย่าปิดเสียงนะฮะเปิดเสียงดังๆไว้ยิ่งดี เนี่ยที่อย่างที่60เนี่ยก่อนจะยิงก็จะมีตั้งดังกึกก่อนเห็นไหม อย่างนกนี่เหมือนกันนะฮะพอก่อนจะมาปุ๊บบินเสียงวิววิววิวเสียงลมมาเลยนะฮะนี่ต้องดังกึกไปแล้วนะฮะ เล่นเกมนี้เปิดเสียงเล่นนะฮะแล้วก็เปิดเสียงดังๆหัดสังเกตเสียงไว้อยู่ไกลยังไงก็ได้ยินเสียงนะฮะเกมนี้ ไม่เห็นตัวฟังเสียงไว้ก่อนนะฮะหลบทันนะฮะถ้าได้ยินเสียงหลบทันนะฮะโอเคนะฮะฝากไว้ตรงนี้ด้วยสวัสดีครับ